สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจจาก พี พี เอฟ ซี นะครับในช่องนะ หลายท่านเลยนะครับ ขอเข้ามานะ นั่นก็คือตัว ORI ครับ หรือ Origin Property เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ใน Time Frame มันนะครับ ภาพใหญ่เนี่ย ORI เนี่ยเขาเข้าตลาดมานะครับ ช่วงประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า นะ แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นเลยนะ ไฮสูงสุดของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ทีนี้ผมก็คงจะโฟกัสในโซนที่เป็นปัจจุบันนะครับ โซนที่เป็นปัจจุบันนี้ก่อนนะ ถ้าเรามองจากกราฟเนี่ยแน่นอนล่ะครับ มีการย่อตัวลงมานะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์นะ ณ ตอนนี้ เดี๋ยวผมขอวัดอัตราการลงเขานิดนึงครับ ว่าเขาลงมา อ่า มีการย่อตัวลงมาเยอะไหมนะ มีการย่อตัวลงมานะครับ โดยประมาณโดยประมาณเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ จากยอดนะครับ จากไฮ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแนวรับแนวต้านกันครับว่า อ่า ราคา สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์เนี่ย อยู่ตรงไหนนะ ของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมขออนุญาตขยาย time frame นะครับ ไปใน time frame week นะ เพราะว่าจะได้เห็นจุดที่เป็นนัยสำคัญชัดๆหน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะใช้ high แท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ โลนี้จะใช้ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ เก้าบาทเก้าสิบ นะ อ่า ประมาณนะครับ ประมาณนี้ จุดที่เป็น เก้าบาทเก้าสิบ เนี่ยนะ เป็นโซนที่มีนัยสำคัญนะครับ เนี่ย หลายๆครั้งนะครับ ที่เขามาจ่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวมาดูอัตราการลงเขานิดนึงครับ ตอนที่เขาราคาเขาย่อตัวลงมาเนาะว่าราคาไปตามเส้นนัยยะหรือเปล่านะ ราคาครับ เมื่อมาชนเส้นนัยยะแถว เก้าบาทเก้าสิบ เนี่ย จะมีอาการนะ ชนครั้งที่หนึ่งนะครับ ชนครั้งที่สอง ชนครั้งที่สาม นี่หลุดเลย จากนั้นครับ ราคาลงมาเทสแถวๆเส้นลบ สามสิบแปดจุดสอง นี่เลยนะ แล้วก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการหลุดมานะ ทั้งขาลงนะครับ และขาขึ้น ตรงนี้อาจจะมาไม่ถึงเส้นลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่า แล้วก็พยายามกลับขึ้นไปเทสแถวๆลบ สามสิบแปดจุดสอง นะ ที่ราคา แปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ จากนั้นเนี่ย เขาไม่ผ่านนะครับ ราคาไม่ผ่านเส้นลบ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย ลงมาเทสตรงแถวๆเส้นลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่เลยนะครับ ที่ราคา แปดบาทห้า ตรงนี้นะ แล้วก็มีการ อ่า กลับขึ้นไปนะ แต่ไม่ถึงเส้นลบ สามสิบแปดจุดสอง เนาะ ทีนี้นะครับ เมื่อเส้นลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ย แถวๆ แปดบาทห้า เนี่ย เอาไม่อยู่นะครับ หลุดลงมาเลยนะ มาเทสแถวๆเส้นลบหนึ่งร้อยนะครับ ที่ราคา หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ ตรงเนี้ย มีการย่ำนะครับ ย่ำอยู่ ย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อเส้นลบหกสิบเอ็ดอ่าจากนั้นเมื่อเส้นลบหนึ่งร้อยเนี่ยเอาไม่อยู่นะแถวหกบาทแปดสิบห้าสตางค์ตรงเนี้ย หลุดมาแถวเส้น ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองตรงนี้เลยนะครับที่ราคาห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ราคาโซนปัจจุบันเนี่ยหลุดเส้นลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดที่ห้าบาทลงมาด้วยนะ ราคาตอนนี้อยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบหกอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ หัวใจหลักของเขานิดนึงครับเรื่องของงบการเงินนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องข้อมูลหลักทรัพย์ก่อนก็ได้นะครับ ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับก็คือบริษัท Origin Property เนี่ยเขาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมตามแนวสถานีขนส่งมวลชนระบบรางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะ และ ธุรกิจให้บริการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้แก่บริการจัดหาผู้เช่าห้องชุดและบริการรับจ้างบริหารโครงการนิติบุคคลอาคารชุดแก่โครงการที่บริษัทเป็นผู้พัฒนาเท่านั้น อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ทีนี้ไปดูหัวใจหลักนะครับหัวใจหลักก็คืองบการเงินนะครับ งบการเงินครับไตรมาสหนึ่งทับหกเจ็ด สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้าน ในส่วนของหนี้สินเนี่ยผมมองลบนะครับเนื่องจากเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะตรงนี้ผมมองลบไว้ก่อนนะครับ สำหรับหนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะ ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ถือว่าดูดีนะครับเนื่องจากเห็นไหมเขา อ่า เพิ่มขึ้นทุกปีนะในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับตรงนี้ผมมองบวกนะ รายได้รวมครับไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ย มีปีหกสี่นะครับที่โดดเด่นกว่าเพื่อนนะ สำหรับปีหกห้ากับปีหกหกยังคงทรงๆตัวนะครับ กำไรสุทธิครับไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยหกสิบสี่ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ หรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่า ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของแล้วก็มูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านครับแต่เราจ่ายตอนนี้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ แน่นอนครับเป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่เจ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะแต่เราซื้อตอนนี้นะครับที่ประมาณ อ่า สี่บาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับสี่บาทเจ็ดสิบหกสตางค์ทีนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าถ้าดูข้อมูลจากในสตรีมมิ่งเนี่ยถือว่ามีรายย่อยอยู่ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับเหลือประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับรายย่อย รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะครับ ออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไปดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงครับ เรื่องของ งบกระแสเงินสดนะครับ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ ตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ตรงนี้นะครับมีการลงทุนนะมีการลงทุนในปี สองห้าหกห้า สองห้าหกหก นะครับ อ่าแล้วก็ถึงปัจจุบันนะ ทีนี้ เรื่องของอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสอง ประมาณสองเท่าอ่ะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะตรงนี้นะครับสำหรับ อัตราส่วนหนี้สินเนี่ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะ เอ่อ จากกราฟนะครับจากกราฟ แล้วก็งบการเงินนะ จากกราฟและงบการเงินนะครับผมมองว่าราคาโซนเนี้ย นะครับเอาในความคิดของผมนะผมมองว่าราคาโซนเนี้ย เป็นราคาโซนที่ถูกแล้วแหละถ้าเทียบถ้าเทียบในส่วนของ อ่า Market Cap นะครับเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยผมมองว่า อ่าราคา ราคาอยู่ในโซนถูก แต่ในสายสะสมอย่างผมเนี่ยผมก็คงจะต้องมองเรื่องของหนี้สินด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะ ในความคิดของผมนะผมอาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับสำหรับ สะสมนะครับแต่ในส่วนของสายเทคนิคครับณตอนนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ระหว่าง เส้นลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ที่ราคาห้าบาทนะกับเส้นลบสองร้อยนะครับที่ราคาสามบาทแปดสิบสี่ ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางผมมองว่า ตอนนี้นะอาจจะต้องรอดูก่อนนะครับว่า ราคานะครับเขาจะกลับขึ้นไปเทสแถวแถวเส้นลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับขึ้นไปก็มารอรับแถวแถวเส้นลบสองร้อยตรงนี้ครับที่ราคาสามบาทแปดสิบสี่สตางค์นะ มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งคู่นะ อาจจะกลับไปเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ อาจจะมารอรับแถวๆนี้นะครับก็ ออกน่าจะออกได้สองหน้านะ ในส่วนของเชิงเทคนิคเนี่ยถ้ามารอรับแถวๆถ้าเขากลับขึ้นไปนะแถวๆเส้นลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาห้าบาทตรงเนี้ย ผมมองว่า โอกาสนะครับถ้าเขาไปยืนเหนือราคาห้าบาทนะโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรอบตรงนี้นะ จากลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาห้าบาทนะครับจะไปเทสที่เส้นนัยยะลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับที่ราคาห้าบาทเจ็ดสิบโอกาสตรงนี้นะครับทั้งขาขึ้นนะและขาลงนะในกรอบนี้มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมอาจจะอาจจะต้องรอดูก่อนนะครับสำหรับสาย เทคนิคนะครับว่าเขาให้เขาเลือกก่อนนะครับว่าเขาจะไปยืนเหนือ แถวแถวเส้น ลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้หรือเปล่านะครับหรือ มารอรับตรงแถวแถวลบสองร้อยตรงนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะต้องรอดูก่อนนะครับ สำหรับสายเทคนิคด้วยนะครับช่วงนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ ORI นะ สำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลนะครับสำหรับมาทำการบ้านให้ชมเนาะ ถ้าหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยน่าสนใจนะครับเดี๋ยว ยังไงฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หากวิเคราะห์ไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนพี่ๆท่านใดนะครับต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ